เรื่องเล่า ผ้ามัดย้อมสีธรรมชาติ ลวดลายช่องลม DIKOTA ยะลา ยะลา มีวัฒนธรรมผสมผสานกันหลากหลาย ทั้งวัฒนธรรมของชาวไทยพุทธ ชาวไทยมุสลิม ชาวไทยเชื้อสายจีน ถ่ายทอดออกมาได้อย่างงดงาม ผ่านงานศิลปหัตถกรรม ซึ่งผ้าเป็นหนึ่งในงานหัตถกรรมของจังหวัดยะลา ที่นับได้ว่ามีความหลากหลาย เช่น ผ้าปาเต๊ะ ผ้ามัดย้อม ซึ่งศิลปะบนผ้าเหล่านี้สามารถสื่อสารความหมายผ่านเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ วิถีชีวิต ประเพณี และวัฒนธรรม ที่สะท้อนอัตลักษณ์ได้เป็นอย่างดี ซึ่งผู้ประกอบการในจังหวัดเล็งเห็นถึงโอกาสทางธุรกิจ โดยใช้หัตถกรรมท้องถิ่น มาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรมและแรงบันดาลใจ ผสมผสานเข้ากับความร่วมสมัย เพื่อเป็นของฝากที่สร้างความประทับใจในศิลปะที่สะท้อนถึงยะลา โดยมีกระบวนการพัฒนาผลิตภัณฑ์ดังนี้ ขั้นตอนที่หนึ่ง ศึกษาความต้องการของตลาดและผู้บริโภค เริ่มจากการวิเคราะห์เทรนด์โลกและความต้องการของผู้บริโภค พบว่าเทรนด์การเสาะหางานฝีมือที่มีประวัติศาสตร์และรากเหง้ากำลังเป็นที่นิยมทั่วโลก เพราะตัวสินค้าสามารถถ่ายทอดเรื่องราวและวัฒนธรรมท้องถิ่นอันทรงคุณค่า เอาแรงบันดาลใจจากท้องถิ่นมาปรับให้เข้ากับการดำเนินชีวิตและวัฒนธรรมร่วมสมัย ภายใต้คอนเซปต์แรงบันดาลใจจากท้องถิ่น สู่วิถีชีวิตร่วมสมัย เป็นสิ่งที่นักท่องเที่ยวสามารถซื้อหาเพื่อนำกลับไปเล่าต่อได้ ดังนั้นแนวทางพัฒนาที่เลือกใช้คือ หนึ่ง ผ้ามัดย้อมสีจากธรรมชาติ และลวดลายศิลปะพื้นบ้าน ที่ได้แรงบันดาลใจมาจากความสวยงามของช่องหน้าต่าง ช่องลม รวมถึงลายฉลุข้างราวบันไดตามมัสยิด สอง รูปลักษณ์ที่ทันสมัย ผลิตออกมาเป็นสินค้าแฟชั่นที่ถูกใจนักท่องเที่ยวและกลุ่มคนรุ่นใหม่ ขั้นตอนที่สอง ออกแบบแนวคิด โดยระดมสมองร่วมกันระหว่าง นักการตลาด ชุมชน และนักออกแบบ เพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้เป็นสินค้าที่สะท้อนอัตลักษณ์ของลายช่องลมบ้านไม้โบราณ รวมทั้งกำหนดโทนสี ออกแบบตราสัญลักษณ์ บรรจุภัณฑ์ และร่างผลิตภัณฑ์ ขั้นตอนที่สาม พัฒนาผลิตภัณฑ์ต้นแบบ นำผ้ามัดย้อมสีธรรมชาติด้วยเทคนิคพิเศษที่มีลวดลายสะท้อนลายช่องลมที่เป็นเอกลักษณ์ของพื้นที่ มาตัดเย็บอย่างประณีต เกิดเป็นสินค้าแฟชั่นได้แก่ ผ้าคลุมไหล่ และกระเป๋ารูปทรงต่างๆ ที่เหมาะกับการใช้งาน และมีสีสันสวยงาม ขั้นตอนที่สี่ ทดสอบตลาด ด้วยการนำสินค้าแฟชั่นภายใต้แบรนด์ DIKOTA ไปทดสอบตลาดกับกลุ่มเป้าหมายเช่น กลุ่มวัยรุ่น นักเรียน นักศึกษา และกลุ่มวัยทำงาน รวมถึงผู้ที่สนใจงานฝีมือ ผ่านช่องทางออนไลน์และออฟไลน์ เพื่อนำข้อมูลที่ได้มาพัฒนาปรับปรุงผลิตภัณฑ์ให้ตรงกับความต้องการของตลาด ขั้นตอนที่ ห้า ผลิตและจำหน่ายสู่ตลาด โดยจำหน่ายผลิตภัณฑ์ผ่านช่องทางออนไลน์ เช่น Facebook ไลน์ Instagram ของกลุ่มเป้าหมาย และช่องทางออฟไลน์ เช่น แหล่งท่องเที่ยว ร้านขายของที่ระลึก แล้วผ้ามัดย้อมสีธรรมชาติ ลวดลายช่องลม แบรนด์ DIKOTA ก็สามารถถ่ายทอดเรื่องราววัฒนธรรมท้องถิ่นอันทรงคุณค่า และลวดลายจากช่องลมบ้านโบราณในพื้นถิ่น สร้างเอกลักษณ์ และยังสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจ